สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ผมเซียงใจภูไทพาเลาะครับผม อีคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าน้ำนนท์ครับ หอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ครับ ตอนนี้กะท่าเรือข้ามฟากก็มาฮับไปฝั่งพุ้นครับ เขาเว้าว่าถ้ามาเมืองนนท์แล้ว คันมีมาหอนาฬิกา มาท่าน้ำนนท์นี่ ส่ำกับว่ามามีฮอด เพิ่นว่า ข้อยก็เลยต้องไปเช็คอินอยู่พุ้นครับ เพื่อที่ว่าจะฮอดท่าน้ำนนท์แล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ข้อยกะยังท่าเรืออยู่ครับผม เรือกำลังมาพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ขึ้นเรือแล้ว ท่าทุกคนเต็มบาดนี้ มาแล้วเรือก็ดี คนเต็มแล้ว ลูกพี่เพิ่นก็ละสตาร์ทเรือออกไปแล้วเด้บาดนี้เสือ บึ้นๆ แล้วไปเลยลูกพี่เอ้ย ไปบาดนี้ คนกันแวบๆ อยู่นั่นกันแม่นกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะพี่น้องเอ้ย ค่าเรือก็ 4 บาทครับ ไปกลับก็ 8 บาทพี่น้อง พอมาขี่ชมมาภาพบรรยากาศกลางแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่เด้ 4 บาท ไปกลับก็ 8 บาท มีพอฮอด 10 บาท ได้ฟีลบรรยากาศกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้แล้ว น้ำก็ใสอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนก็มีทันตก น้ำก็มีหลายพอกระดอครับ พอขี่ดินอยู่ได้เลยก็ดี น้ำก็มีไหลแฮง มีเป็นตาย้านครับพี่น้อง มันมีคือช่วงนะน้ำหลายๆ นั่นเสือมีเป็นตาขี่ครับ มันย้านเป็นเลย น้ำมันแฮงโพด แต่แนวยามนี้นี่น้ำนิ่ง เป็นตาขี่ดินอยู่ ชมภาพบรรยากาศนี่ โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย อันที่เห็นแวบๆ อยู่นั้นก็แม่นศาลาท่าน้ำนนท์ได้พี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ดี อันศาลาสีเขียวนั่นก็ดี เริ่มละฮอดแล้วได้ข้อยนะ ตอนนี้ก็ดี เริ่มละฮอดฝั่งแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มละฮอดครับ แต่ฝั่งพุ้นก็ได้คนมาถ่ายอีกแล้ว อันนี้ก็แม่นหอนาฬิกาครับ ส่ำกับฮอดแล้วได้ข้อยนะพี่น้องเอ้ย เช็คอินเรียบร้อย ขณะนี้เวลา 12 นาฬิกาจะครึ่งแล้วครับ แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือลานอยู่ฝั่งท่าน้ำนนท์ครับ อันที่เห็นเป็นตึกไม้หลังเก่านี่กะ ศาลากลางจังหวัดเก่าครับ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนี่แหละครับ เคยเป็นฮอดมหาวิทยาลัย มหาดไทยพู้นได๋พี่น้องเอ้ย มีธรรมดาเด้ครับ ตึกกะหวายสวยงามครับ เป็นสวยงาม เป็นตึกออกแบบมาแบบทางยุโรปครับ ทางตะวันตกผสมไทยครับ อาคารก็เป็นไม้สักทั้งหลังได้พี่น้องเอ้ย วิทยาลัยมหาดไทยครับ เคยเป็นมหาวิทยาลัยมหาดไทยพู้นได๋ครับ เป็นบ่องเฮียน หมายว่าซุมื้อนี้ก็เรียนกฎหมายแล้วครับ การปกครองแล้วซุมื้อนี้ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีครับ เป็นไม้สักทั้งหลังเลยครับพี่น้องเอ้ย หันหน้าเข้ามาทางท่าน้ำนนท์ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ ลมนี่พัดเย็นโก้ บ่ต้องพึ่งพาฮอดแอร์ครับ สมัยนั้นน่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นกะได้มาเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วเรียบร้อยครับนี่ ยังติดแอร์แล้วครับ ตอนนี้ก็ดี บ่องพิพิธภัณฑ์นี่ติดแอร์ครับ นี่ชั้น 1 จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ ภาพเก่าแก่ของเมืองนนท์ ชั้น 2 ก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาครับ นี่ก็คือผมก็เข้ามาทางในแล้วได้ครับ นี่ลมเย็นโจ้ยโจ้ยเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่กำลังย่างขึ้นไปเบิ่งชั้น 2 ครับบาดนี่ ย่างขึ้นไปนี่ ห้วย ลมพัดเย็นโจ้ยโจ้ยเลยครับ อากาศถ่ายเทได้สะดวกสบายขนาดได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือไม้สักได้ครับพี่น้องนี่ ขึ้นมาแล้วครับ กำลังย่างขึ้นมาที่ชั้น 2 แล้วตอนนี้ ขึ้นมาชั้น 2 นี่เพิ่นก็หันหน้าเข้ามาทางพี้แล้ว ทางแม่น้ำเจ้าพระยาพี้แล้ว เพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทรับลมทางแม่น้ำเจ้าพระยา พุ้นทางพุ้นก็ โอ้ย งามคักขนาดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ข้อยก็นี่หันหน้าเข้าไปนี่เว้ย วิวภาพบรรยากาศนี่มีเฮอเว้า งามพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมีท่านได้เคยเห็นก็ขึ้นมาย่างเล่นเด้อครับ สวยครับ งามขนาดพี่น้องเอ้ย พุ้น โอ้ย ว่าแม่นอยู่แต่เมืองนอกพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย มีแม่นว่าอยู่เมืองไทยเด้นี่ เบิ่งแล้วนี่ ฝั่งพุ้นเพิ่นก็กั้นไว้มีเฮอไปครับ ย้านหัก อันนี้ก็ทางขึ้นมาแล้วละ ตอนนี้ก็เริ่มละเป็นทางลงครับ ตอนนี้ข้อยก็ลงมาอยู่ทางล่างแล้วบาดนี้ ชมภาพบรรยากาศทางล่างครับ อันนี้ก็ดี เบิ่งตึกไปเรื่อยๆครับ ตึกนั้นตึกนี้ เพิ่นเฮ็ดภาพตึกนี้อ้อมไปเบิด แล้วก็เฮ็ดระเบียงย่างต่อเดียวไปฮอดเบิดทุกอาคารครับ อาคารนี้ก็ดี ลงมาฮอดแล้วก็นี่รูปภาพเพิ่นถ่ายไว้ครับ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ตอนนี้เพิ่นก็ย้ายไปอยู่ศูนย์ราชการแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นแค่อนุสรณ์ นี่ทางลุ่มมานี่ก็ ตึกนี้ก็เพิ่นก็ปิดไว้ครับนี่ โซนนี้เพิ่นก็ไม่ได้เปิดให้เพิ่นใช้ครับ แต่ก็ยังคงความสมบูรณ์แบบ คงความสวยงามอยู่เด้ครับนี่ ถึงว่าไม่ได้เปิดให้เพิ่นใช้ก็ดี เป็นอาคารโล่งต่อเดียวไปเบิดเลย แล้วก็เฮ็ดระเบียงต่อเดียวต่อเดียวไปครับ เคยเป็นมหาลัยมหาดไทยครับ เพิ่นนักเรียนนักศึกษาเพิ่นก็มาเฮียนอยู่นี่แหละ แล้วจั่งย้ายไป แล้วจั่งมาเป็นศาลากลางจังหวัดนนทบุรี สวยงามครับผม นี่ อันนี้ก็คือทางนอกแล้วครับผม ผมย่างออกมาทางนอกแล้วได้ตอนนี้นะ ออกมาบริเวณทางนอก อันนี้ก็คือศาลเจ้าครับ บริเวณศาลเจ้า เจ้าแม่ทับทิมครับ อายุนี่ก็ห้วย 100 กว่าปีแล้วได้พี่น้องเอ้ย คนจีนผู้เพิ่นมาเดินเรืออยู่นี่ เพิ่นก็เอาเงินเดียวสร้างเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมครับ อัญเชิญเจ้าแม่ย่านางพวกนี้แหละ ความเชื่อของคนจีนเพิ่นก็ดี เพิ่นก็เฮ็ดมาเพื่อสักการะบูชาตามความเชื่อของเพิ่นครับ นี่ก็คือท่าน้ำนนท์อีกอันหนึ่งครับผม ศาลาท่าน้ำนนท์ก็ย่างเข้ามาดินอีกบาดนี้ก็ดี ความสวยงาม อาคารโถงโล่งสบายเย็นโก้โก้พี่น้องเอ้ย ลมนี่พัดเย็นโจ้ยโจ้ยไปแล้ว นี่ก็คือภาพบรรยากาศอาคารท่าน้ำนนท์ครับ ก็ยังมีผู้โดยสารมาท่าเรือแน่ นักท่องเที่ยวฝรั่งแน่ครับ เก็บภาพบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้องป้องปายครับ น้ำก็กำลังใสครับ สวยงามขนาดพี่น้องเอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ